เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เจอนะครับ เมื่อกี้พี่แคนดี้รักแก่นนะฮะเดี๋ยวจะได้เจอคุณแม่บานเย็นรากแก่นนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราได้เจอนะครับ
แม่
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ
มาดู
ผมมาติดมุง
ของขวัญปีใหม่
ติดมุงมุงพับเก็บให้ครับ
แม่ดูดิ
โอ้
ไปไหนครับคุณแม่มันบ่ได้เปิดได้บ้านนี้มันสีดึงเอาทั้งขางนะครับ
เปิดจังใด
จังสีแหละครับ ดึงไปซอกันครับ นั่นแหละครับแป้ง
นี่
โอ้โหนี่นะครับ
ชอบไหมแม่
นี่แหละครับ
โอ้ยดีขนาดมันงามมันนะ
แม่นบ่ครับคุณแม่
งาม
แล้วแม่ไม่เดินสะดุดนะ
ของของ บริษัทลูกเองติ
แม่นครับบริษัทลุงเองเลยครับ
โอ้คือเฮ็ด ดีแต่แม่แม่เคยเห็นในรูปตั้งแต่หลายปีแล้วเนาะ
โอ้ครับแม่นครับ
ปีปีก่อนสองปีนี่เนาะแม่ว่า
แม่นครับแม่นเฮ็ดมา
แบบนี้มันอยู่เมืองไทยเฮามีบ่งามงามแม่ว่า
ของญี่ปุ่นครับตัวนี้ครับแม่นครับนำเข้ามาจากญี่ปุ่นครับ
บ่สะพ่อ งามงาม
อืม
ครับผม
แม่มาขนาดเลย
แม่ แล้วเสี่ยเขาบอกว่าต้องใช้แบบนี้เพราะว่าแม่ไม่เดินสะดุด
ล่างข้างล่างมัน
อ๋
อ่ามันไม่มี
สิเตี้ยๆครับ
อลายเตี้ย
ราง
ครับ
เดินได้เลย เดินข้ามได้
แม่น
โอ้
เลยนี
ครับล่างน้อยๆครับ
แม่นแม่น
่
คุณแม่
อุ้ยดีมากแล้วก็ติดตั้งเร็วมากเมื่อกี้ที่เคนดี้วิ่งขึ้นไปบอกแม่ยังไม่
นะครับผม
โอ้
ถึงครึ่งชั่วโมง
ล่างเลื่อนมันดีเนาะทั้งเทิงก็ดีเนาะ
แม่นครับมีล่างล็อกเครื่องล็อกรางครับ นี่ครับ
นี่
นี่ครับ
แล้วก็ติดนึบเลย
แล้วที่นี่บ้านนี้ก็สิเปิดได้เนาะ
งาม
แมนค่ะ
แต่ตอนก่อนหน้านี่
เฮามักมาปาร์ตี้กันหม่องนี้
อ๋อ
บัดนี้ประตูมันก็เปิดถิ่มบ่ได้ยุ่งเข้า
อ๋อ
ก็เลยต้องติด
ก็เลยจัดปัญหาให้
มับเลย
เทิงยุงเทิงแมงวันเทิงงู
โอ้
เพราะบ้านบ้านสั่นสั่นลุ่มนี่คือหมายความว่าบางเทื่อฝนตกฝนลงอีหยังน้ำท่วมหูงูอีหยังซี้นะ
โหหลาย อ๋อ โอ
มันแม่ย้านแม่โตโตแม่เองเนี่ยแม่ย้านมันเลื้อยเข้ามา
้ อุ้ยช่วงน้ำท่วมช่วงน้ำท่วมเป็นไงครับคุณแม่
โอ้ยหอดเอิก
แม่นี้แม่นี้ไปอยู่อุบลพุ่นแล้วปล่อยลูกสู่อยู่
บอ ลอยลูกสวย
หอดเอิกหอดเอิกคนละค่ะ โอ้ยงามงามสีใหม่พร้อมเนี่ยปะนี่
แถวนี้ นะครับ แม่นครับ
สีเข้ากันพร้อมอ๋อลืมเบิ่ง
แต่ว่ามันเป็นอลูมิเนียมนี่ครับ
เอาบ่ดิ
บ่แม่นไม้นี่ครับ
ป้าคือคือ
บ่บ่มีผุครับบ่มีปลวกกิน
โอ้บ่ย่านปวกบ่ย่าน
ครับประตูใหม่ก็ยังว่ามีอายุเด้เห็นบ่
อันนี้นี่ยุบได้บักโดนเลยเนาะ
โอ้นี่ได้โดนครับ
แบบนี้เอามาเฮ็ดประตูได้บ่